นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ก็ กล่าวคำปฏิญญาตามนะครับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออ้างคุณพระพุทธ
ขออ้างคุณพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
ผู้บริสุทธิ์
ผู้บริสุทธิ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
คุณแม่ธรณี
คุณแม่ธรณี
แม่คงคา
แม่คงคา
พระเพลิง
พระเพลิง
พระพาย
พระพาย
แม่โพสพ
แม่โพสพ
เทวดา
เทวดา
พรหม
พรหม
ผู้รักษาพระพุทธศาสนา
ผู้รักษาพระพุทธศาสนา
รักษาทุกศาสนา
รักษาทุกศาสนา
รักษาโลกนี้
รักษาโลกนี้
ทั่วโลก
ทั่วโลก
ทั่วจักรวาล
ทั่วจักรวาล
เป็นพยานว่า
เป็นพยานว่า
ในการสอบทางธรรม
ในการสอบทางธรรม
ทางโลกทุกสาขา
ทางโลกทุกสาขา
ทุกครั้ง
ทุกครั้ง
ตลอดชีวิตจะหาไม่
ตลอดชีวิตจะหาไม่
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่ถามใคร
จะไม่ถามใคร
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่บอกใคร
จะไม่บอกใคร
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่ให้ใครดู
จะไม่ให้ใครดู
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่ดูของใคร
จะไม่ดูของใคร
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ใครบอกให้ก็ไม่เอา
ใครบอกให้ก็ไม่เอา
ข้าพเจ้าทำตามนี้ได้
ข้าพเจ้าทำตามนี้ได้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
หายจากทุกโศก
หายจากทุกโศก
โรคภัย
โรคภัย
มีอายุ
มีอายุ
วรรณะ
วรรณะ
สุขะ
สุขะ
พละ
พละ
ได้รับปัญหา
ได้รับปัญหา
คิดปัญหาออก
คิดปัญหาออก
เขียนตอบถูกต้อง
เขียนตอบถูกต้อง
ถูกใจ
ถูกใจ
ตรงเป้าหมายของกรรมการ
ตรงเป้าหมายของกรรมการ
ของผู้ตรวจ
ของผู้ตรวจ
ของแม่กอง
ของแม่กอง
ของพระพุทธองค์
ของพระพุทธองค์
ขอให้เป็นพื้นฐาน
ขอให้เป็นพื้นฐาน
ทางธรรมะ
ทางธรรมะ
ทางโลก
ทางโลก
ให้ร่ำรวยบุญ
ให้ร่ำรวยบุญ
ร่ำรวยพระปริยัติ
ร่ำรวยพระปริยัติ
ร่ำรวยภาวนา
ร่ำรวยภาวนา
ร่ำรวยการงานที่ดี
ร่ำรวยการงานที่ดี
ที่สุจริต
ที่สุจริต
ร่ำรวยการเงิน
ร่ำรวยการเงิน
หน้าที่การงาน
หน้าที่การงาน
รุ่งเรืองต่อไป
รุ่งเรืองต่อไป
ให้ถึงที่สุดของที่สุด
ให้ถึงที่สุดของที่สุด
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
จนถึงพระนิพพาน
จนถึงพระนิพพาน
ชยันโตพร้อมกันครับ ชยันโต โพธิยาโมเลสักกยานะ นันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชย สุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโต ปโมทติสุนัขปัตตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังธรรมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเท ป ทาขิเนภวตุสัพพมังคลังรัก
ขันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
พเท
วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
พเท
วตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต